อยากได้ถุงใหญ่ถุงใหญ่หมดแล้วค่ะ ขอโปร2กล่อง เอากล่องเดียวไหม กล่องเดียวแบบไอ้คนที่ไม่เคยซื้ออะกดใครเคยซื้อห้ามกดนะคะโปรกล่องเดียว เพราะมันจะเกินไป อ่ะกล่องเดียว100 เดียว จาก290 บาท กล่องเดียว100 เดียวค่ะลูกค้าใหม่กดได้เลยลูกค้าเก่าห้ามกด ใครรับกดยืนยันได้เลย จบ1กล่องมี7ซองค่ะ พี่เจไม่เหนื่อยบ้างหรอเหนื่อยสิ ใครทันคือทันนะ ไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะตะกร้านี้นะเหลือครึ่งเดียวค่ะใครเอานะคะกดยืนยันเลย ใช่อยู่หนูไม่มีตะกร้าค่ะ ไม่มี หนูอยากได้หนูกดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะ ถ้าใครจะกดก็คือกดได้เลย ไปดูซีรีส์ดีกว่า ขอถามนะคะเมื่อวานที่สั่งของชายยูมีแค่นั้นไหม ไม่รู้อะพี่ ขอโทษด้วยนะเมื่อวานหนูไม่รู้เลยอะหนูเปิดตะกร้านั้นหนูนึกว่ามันมีแค่ชา ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เมื่อวานแอบเปิดจริงๆ ตะกร้าหนึ่งกล่องเหลือเท่านี้นะคะในตะกร้าเหลือเท่านี้เหลือเท่านี้ไม่เคยสั่งครั้งแรกครั้งแรกสั่งโปรนี้ถูกแล้วค่ะลองกินก่อนค่ะไม่ต้องรีบซื้อโปรใหญ่ค่ะซื้อโปรเล็กๆแบบนี้ไปก่อนลองกิน นะคะในตะกร้าจะหมดแล้วนะคะโปรนี้สำหรับคนลองสั่งลองกินครั้งแรก ปลายทางมีค่ะ เลย จริงเหรอพี่ ทำไมยิวโทรไม่รับ ทำไมโทรไม่รับอ่ะ เนี่ย ไม่ชอบเลย ถ้ามาน่าจะด่าแบบ ได้เลวไปทีโทรไม่รับเลย ป้านี่เลวเซ่ตุ้มเลวคนเรามาต้องรับสายกันมั่ง ยีไปไหนทำไรอ่ะได้กี่ซองคะโปรนี้ได้7 ซอง ถ้ามานะเดี๋ยวด่าโชว์เลย ใครบอกอยู่ๆหน้าไม่เหมือนมามีตอนนี้หน้าเหมือนมามีมาก วันนี้ป้าเปลี่ยนโปรแล้วจริงอ่ะใช่ โทรก็ไม่รับ โทรหลายสายแล้วค่ะ ด่าโชว์เลย พูด บอกเลยว่า อ้าว โทรไม่รับไปไหนมาน่ะ
ไม่ได้ยินเสียงรถอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ทำไม
ไปไหนมาหรอ
ตัวอะไร
เป็นห่วง
ตัวเพื่อ อ๋อตัวเมื่อกี้
กี่สายแล้วดูจ้ะ
ขับรถอยู่ไหม ขายอะไรอีก
คนขอชายยิวเยอะมากตัวเองก็ขอร้องนะ ตัวเองก็ถูกเบอร์นี่ตัวเองให้หน่อยตา
ได้ถูกป่ะ
ตัวเองอ่ะถูกตัวเองให้เขาหน่อยตา
ถูกนิดเดียว
ตัวเองนิดเดียวก็ให้ได้ปะ
ชายิวอะไรนะ
ดูก็ขายของวันนี้2 ร้าน
เออแม่เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้เขาบอกนายบอกอะไรด่าโชว์
ใครจะด่าก่อน
แล้วเขาบอกไหนชายิวไม่เหมือนที่คุยกันไว้แต่คุยอะไร ฮะ
เป็นห่วงบอกกลับบ้านมาเดี๋ยวจะ หอมแก้มอย่างนี้เลย
เห็นยกมือไหว้อยู่
เย้นั่นก็เกินไปนะ
เมื่อกี้ไงที่บอกว่าเขาจะ กลับผัว กลับผัว เหมือนที่ทำทุกคืนอ่ะ ให้ทุกคนรู้ กลับผัวโชว์ ไม่กลับไหมฮะ
หนังอยู่หน้ายิ่งปลาเลยหมาบอกว่าเมียกราบก็กราบปลา
กลับผัว เอ้า กลับผัวโชว์ก่อนนุ่นเดี๋ยวให้โปรเอาครับทุกคนถ้าเจนนี่กลับผัวโชว์เดี๋ยวผมให้โปรชายู ราคา ที่เต็งให้เลยอยากให้เท่าไหร่ให้ เอาดิ นู่น คนเชียร์นู่น บ้ามาแล้วมีไปนอนเลยบอก ให้นมลูก ลูก6 เดือนขึ้นไปนะครับทานได้ ไหน ไหนกราบทุกคนรออยู่นู่น
โอ้ยเกลียดคอมเมนต์มากเลยอะ
ทุกคนรออยู่นู่น ไหน นู่นดันดันนู่น รอตะกร้าชานู่น ไหน เดี๋ยวต้องให้มีอารมณ์
มีสิ
เร็ว ไหน
เบาๆ
เขารออยู่ ไหนแค่นี้เลงนะ แม่เอ้ย เลงก็
กราบเลยกราบอะไร จะให้โปรไหนอะถ้ากราบให้โปรไหน
อยากได้เท่าไหร่บ่
เท่าเดิม
ได้
ทำไมได้ง่ายจังอะ
ไหนบอกว่าด่าผัวเมื่อกี้
ไม่เคยด่า
ไหน ปากเก่ง หืมหืม หืม
อะไรเม้นอะไรกัน
ดูคอมเมนต์นู่นเปิดชายูเปิดโปรชายูนู่น นู่น
กราบเมียโชว์ค่ะ
เพื่อ
แล้วก็เดี๋ยวให้จัดโปรชายอยู่แบบเมื่อคืน
ทำไมมีแต่เสียล่ะ ทำไมมีแต่เสีย กำไรก็ไม่ได้
เขาบอกว่าโปรเมื่อคืนอะได้พวกของแถมไหม
ไม่ ได้ครบ
ได้ครบค่ะโอเคไม่พูดหลายรอบเรื่องนั้น
ให้ครบแล้ว
เจนนี่ปล่อยผมน่ารักเอาปล่อยละ
แล้วได้ขวดแบบแพงด้วย หมดขวดหมดตอนนี้สั่งขวดมาปุ๊บพนักงานรอแพ็คส่งให้แล้วนะครับ เอาอะไรผมคนส่งพรุ่งนี้ ตอนนี้เขายิงไม่ทันออเดอร์มันเยอะนะครับ เยอะมาก ได้แล้วครับเรากดกันยับเลยสินะ แล้วก็ใช้ยูจะหมดโกดังแล้ว ต้องสั่งขวดไม่ขวดต้องสั่งแบบแพงกว่าเดิมนะครับ ขวดดีมากเป็นขวดแก้วเลยแล้วก็มีพลาสติกครอบ
เขาบอกว่ากราบผัวค่ะทุกคน
ไหน
อ๋อกราบแทนได้ไหมมีคนเป็น <laughs> อยากได้จริงๆให้เขาเถอะ
ไหนแล้วเจนนี่ไม่ทำอะไรเลย
อายุมากกว่ามันกราบไม่ได้
มันไม่เกี่ยวเป็นผัวเป็นเมียน่ะ
เขาถือ
ไม่เป็นเมีย จ้าแกมาน้องหน่อย แกมาเอาเลยเดี๋ยวเขาอยากเห็นไม่ชัดเมื่อกี้ เขาอยากเห็นไม่ชัด หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย อืม ไม่ตีรักขาด้วย
ที่ทักกา
ขอบโป้นายกา
กระโปดอยก็
ไม่เต็มใจไม่ให้
กระโปดอย
ไม่น่ารัก เรียกเหมือนอยู่จินเรียกป้าป้าจ๋านะ ป้าป้าจ๋าวันนี้ ไม่ใช่ขออีกรอบหนึ่งก็ขออีก ไหนเมื่อกี้บอกว่าจะด่าผัว ไหน
ไม่เคยพูด
คนคอมเมนต์บอกเขารู้นะว่าตัวเองทำอะไรเมื่อกี้
พวกนี้มันหาเรื่อง
ตัวเองน่าจะแบบว่าแกล้งแบบว่าเอ้ย ดิวไม่กลับบ้านเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวด่าโชว์เลยแบบนู้นแบบนี้
โอ้
เขารู้
อับดุลเลย รู้ทำอะไรตอบได้ โอ้โห
เต้พูดแบบนั้นใช่ไหม
เป็นพยานอะไร
คนแบบตัวเองน่ะ แต่กลับไม่ต้องค่ายข้อกลับเมียกันเขามีแต่เตะเมีย ไหนกลับเหมือนวันแต่งงานอ่ะกลับยังไงวันแต่งงานทำไมเต็มใจกลับมาก
โหได้ขนาดนั้นไม่กราบได้ไงทั้งทองทั้งเพชรทั้งเงิน
โอ้ยหลังแต่งงานไม่ได้กว่ามากกว่าจ้ะ แต่คนไม่เคยพูด
เจนนี่ไม่กลัวยิว ใช่ ไม่เกลียด
ไหนว่าบอกว่ากลับใหม่ <laughs> ถ้าเปิดได้
เอาโทรศัพท์มา ไม่ต้องให้เยอะหรอก
ไม่ต้องให้ตัวเองอ่ะ
เอา เปิดเลยค่ะป๊าป๊า
เป็นเอา iPad ออกมาหน่อย เปิดให้
โอ๊ยอย่ารีบสิ
ให้
รับทุกคืน คืนนี้ไม่หลับอ่ะคืนนี้ทรงผมนี้เลยแค่อาบน้ำท่อนล่าง
ไม่ต้อง
นี่ยอมไม่ล้างหน้านะว่าตัวเองมีอะไรตัวเองก็จะได้เห็นหน้าสวยๆไง
หันไปก็นอนน้ำลายย้อยอยู่ ไม่เห็นมี ตัวเองเดี๋ยวคืนนี้เราทำลูก ปีมังกรกัน นอนน้ำลายย่อย ย่อยได้ว่าโลกันเนาะประเด็น ย่อยอย่างเดียวไม่พอ
แม่เจนตัดผมน่ารักได้ค่ะทุกคนคิดว่าเนี่ยถ้าทำมามันยาวแบบนี้มันจะกำลังดีปะ
เจนนี่บอกว่า ผมบอกว่าตัวเองเดี๋ยวลูกหลับไปทั้งร้องไห้แบบนั้นเดี๋ยวลูกละเมอตื่นมาร้องไห้กลางดึกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยตื่นมาก่อนอ๋อเคยเหรอ เคยกอดด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะคุณยิวขอบคุณเจนนี่ตะค่ะหนังกราฟอยู่ค่ะ
อ๋อก็ต้องให้คนที่ เอาเองเหรอ เตรียมปักร้านไหนอ๋อร้านนี้
น้องเจนทรงผมเหมือนสาวเกาหลีเลยเว้ยขอบคุณค่ะ
น้ำมันเฮ้ยแม่ง
ขอบคุณให้ของขวัญหน่อยเร็วจะเล่น NPC กับใจ
โอ้ตัวเองรู้ไหมของขวัญที่ตัวเองที่เขาให้ตัวเองไปนะ20,000 กว่าบาทนะตัวเอง ก็ไม่มีหรอก
ขอบคุณอาซิวขอบคุณอาซิวลั่นทมเกี่ยวหูว้าวดอกกุหลาบอาซิวอาซิวอาซิว ไอศครีมยำยำยำได้กระไปได้กระไปได้กระไปยำยำไม่ร้องเพลงอะโลอะโลไม่ดาริ่งด็อกเตอร์ดิงอเมริกายำยำยำ ว้าวทิกตอกทิกตอกทิกตอกปุ้งปุ้ง ไอศกรีมไอติมได้กระไปได้กระไปยำยำยำยอยยอยเตได้แดดอมและดูดออกมาอย่างตูดตูดตูดมุม ว้าวอาเทียม เสียบุคลิก ขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ อู้ขอบคุณครับผมคุณเหมียว ไม่ต้องให้แล้วไม่อยากเล่นแล้วเหนื่อย NPC อะไร NPC นั่งตรงเดียว ไหนตะกร้าชายิวอย่าทำเนียน